ตอนนี้ โรนินหรือฮอกอายเก่าครับขึ้นมาเป็นหัวหน้าอเวนเจอร์นะครับ New Avenger
หลังจากไปออกโทรทัศน์
ครับหลังจากที่โชว์ใบหน้าให้สาธารณชน รับรู้ครับ
ตอนนี้เขาออกไปแถลงว่าจะไม่เห็นด้วยกับ Dark Avenger
เอาแถลงเอาไปด่าครับแล้วก็กลับบ้าน สงสัยมากทำไมเขาไม่โดนจับเนี่ย
ตอนนั้นใช่ไหมตอนที่ไปแถลงใช่ไหม
ไปจับก็โดนสอยหรือเปล่า
ใช่จับก็โดนยิงเดี๋ยวครับ อ๋อในเรื่อง reunion อ่ะเขาไปทำอะไรกันสองคนผัวเมีย
เขาจะไปอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็ทะเลาะกัน
ตอนนั้นแป๊บหนึ่ง
เรียนกันแล้วก็เธอฉันจะไปยุ่งกับเธอเราเลิกกันไม่นั่นเมียเธออีกต่อไป
แฟนเซอร์วิส
ชอบเสียงแบบนี้อ่ะ
<laughs> ก็อยู่ใน New Avenger Reunion คือ คู่รักกลับมาเจอกัน Mockingbird กับ เฮ้ยไม่ใช่ Mockingbird เออใช่นะ Mockingbird
ใช่ครับ
กับโรนิน
หน้าปกสวยมาก
ตอนนี้เขาจะใช้โรนินหรือใช้ฮอกอาย
เขาใช้โรนินอยู่ครับ
อ๋อเพราะว่า Avenger บอก Avenger ใหม่เขาเอาฮอกอายไปแล้ว ปกสวยนะเออใช่ใช่ผมชอบมากปกรูปสองเวอร์ชันได้ไหม
ปกสวยแต่ว่าเนื้อในันี่
อ นที่ บอกว่าเสริมเป็นรูปสองเวอร์ชันใส่สองชุด แล้วก็ action คล้ายๆกันถือดาบงานก็ดู ชอบเจ๋งมาก
พี่ด็อกชอบไอ้ Mockingbird ชุดเก่าไหมครับ
ชุดเก่า แยกจำไม่ได้อันไหนชุดเก่าอันไหนชุดใหม่ ชุดล่าสุดมันก็ใช้ได้แล้วล่ะสวย
เราคุยเรื่อง Spider-Woman ไหมครับ
อ่า คนนี้แหละแชมป์เลยครับ แชมป์ของมาเวลเลย
แชมป์ยังไงครับ
ครับ ครับอีครับ
โอ้ยมาสู้ power
ไม่ใช่ละ
girl ผมได้เปล่า
เอายอมให้ผมยอมให้เขาเกินคนเดียว
เขาเกินนี่เขาเว้าโชว์
เขาเว้าเขาโม้เขาใช้เว้าแต่นี่เขาปิดหมดนะครับ
อ๋อ
เทียบกับสไปเดอร์วูแมนนี่ปิดหมด แต่ยังดูดีอยู่ แถมมีไม้ตายด้วยการปล่อยฟีโรโมนได้ด้วย
อะไรอะไรอะไร
ไม่อยากเจอจริง
อะไรคือฟีนาโม
ฟีโรโมนครับฟีโรโมนเป็นสารเคมีที่ ในสัตว์ที่ เพศใดเพศหนึ่งปล่อยออกมาเพื่อล่อลวงอีกเพศหนึ่งเพศตรงข้าม
อ่ะแล้วที่ผมปล่อยทุกวันนี่ฟีนาโมหรือเปล่า
ประมาณนั้น คุณปล่อยแล้วเขาดึงดูดคนเข้ามาหาเราเหรอ
วันนี้ดูดเลยครับกดแล้วดูดลงไปเลย
แล้วสไปเดอร์แมนตอนนี้เป็นตัวละครที่ลึกลับไม่ใช่ลึกลับเป็นตัวละครที่ ซับซ้อน น่าสงสาร เป็นคนที่ไม่มีทีมอยู่ ใครๆก็ไม่รัก ว่า
เจ๊แกอยู่มาทุกทีม
ถูก <laughs> เป็นคนที่อยู่ทุกทีม อยู่ในทีมทุกทีม
ไฮด้า
เป็นสุด
ไฮด้า
double agent เป็นทั้ง Hydra ทั้ง S.H.I.E.L.D. ล่าสุดเขาได้เป็น SWORD ใช่ไหม SWORD ทีมอะไรอะทีมเนี้ย หน่วยนี้มันหน่วยอะไรเนี่ย SWORD
หน่วย
อ๋อที่อยู่ในอวกาศ
อวกาศป้องกันนอกโลก
ในอวกาศ คือในมาเวลนี่จะมี S.H.I.E.L.D. มี SWORD ก็มี Armor
แฮมเมอร์ เฮด
Armor ไม่นับแล้วกันนะเพราะ อยู่ใน Ultimate ไม่ใช่ดิอยู่ในไม่ได้อยู่ใน Ultimate ด้วยซ้ำ
แฮมเมอร์นี่ก็
อยู่ใน Earth อื่นอะ
เฮมเมอร์นี่แหละครับอยู่เนี่ยครับของออสบอร์นนะ
Hammer Hammer ล่าสุดใน Hammer คือ S.H.I.E.L.D. เปลี่ยนเป็น Hammer ผมไม่ต้องสนใจตัวย่อตัวเต็มหรอกนะเรียกตัวย่อนะ S.H.I.E.L.D. S.H.I.E.L.D. ย่อจากอะไร ไปดูหนังไอรอนแมนอีกรอบเลยครับ
เฮ้ยอันนั้นไม่เหมือนในการ์ตูนนะคนละตัวย่อกัน
มันก็มีมาหลายตัวย่อแล้วหลายเวอร์ชัน ล่าสุดไม่รู้สรุปล่าสุดเขาใช้อะไรกันแล้ว ช่างมันเถอะผมไม่สนผมเรียกว่า S.H.I.E.L.D. ด้วยแหละ ถือว่าเข้าใจ คือไอ้หน่วยงานรัฐบาลที่ควบคุมฮีโร่นี่แหละซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Hammer
อย่าลืมไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ จะเกี่ยวกับสปอยเลอร์อย่างเดียว นี่คือ www.comic69 ครับ
Comic 66ครับ
หกหกครับ
ไม่ใช่69เสียงเด็กร้องครับโทษที
อ๋อ 66 อ๋อ
66ซึ่งแปล
.com ครับ
ผมคือรหัสประเทศไทย เราก็บอกว่านี่เป็นเว็บ comic ของประเทศไทยเท่านั้นแหละครับ
ทีมงานก็จะมี
แล้วรอ
เรา3คนนะครับ ก็คือคุณ ด็อกฮอลิเดย์ คุณ _v_ แล้วก็ผมนะครับ เคนธีรเดช
โอ้
<laughs>
VOTET
ก็รอตามแล้วกันครับ
ครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ